ผมอายุ 25 ปีครับ เพิ่งจะมีแฟนคนแรก ทีเนี้ยตัวของผู้ชายคนนี้เองเนี่ย ผมเป็นไวรัสตับอักเสบบี อยากทราบว่าถ้าคบไปสักระยะหนึ่งเนี่ย บางทีเราอาจจะมีการ จูบและมีสัมพันธ์ทางเพศเนี่ย ผมจะต้องทำอย่างไรบ้าง กลัวว่าแฟนจะติดไปด้วย มีโอกาสไหมค่ะ
อันดับแรกเลย ถ้าเกิดว่าเป็นไวรัสตับอักเสบบีนะคะไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยส่วนใหญ่ทางน้ำลายเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา เวลามันจะติดได้จริงๆคือจากสารคัดหลั่งจากเลือดค่ะ
อืม
ซึ่งจริงถ้าแฟนเราอ่ะเคยฉีดวัคซีนอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วเขามีภูมิอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะณปัจจุบันก็มีหลายคู่ที่ คู่ตัวเองเป็นพาหะก็คือมีไวรัสตับอักเสบบีอยู่แหละแต่ว่ายังไม่ได้เป็นโรคตับอักเสบไม่ได้เป็นโรคอะไรแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาฉีดวัคซีนมาแล้วเขามีภูมิแล้วก็ไม่มีปัญหาถ้าเราอยาก
อา
ดูให้สบายใจก็จูงมือกันไปตรวจร่างกายเลยเดี๋ยวนี้แพ็กเกจตรวจร่างกายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแพ็กเกจสำหรับตรวจคัดกรองเรื่องของไวรัสตับอักเสบบีอยู่แล้วแล้วก็ในกรณีของคุณผู้ชายถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยเราอายุ 25 เรามีเชื้อไวรัสตับอักเสบบีอยู่เราจำเป็นต้องติดตามกับคุณหมอโรคทางเดินอาหารหรือว่าโรคตับเป็นระยะระยะนะคะเพราะว่ามันต้องคอยดูว่า
อืม
ควบคุมไม่ให้ปริมาณไวรัสเนี่ยมันเยอะเกินเพราะเดี๋ยวมันเยอะเกินมันก็ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของตับแข็งเป็นตับอักเสบเป็นอย่างอื่นได้นะฉันก็ไปติดตามกับคุณหมอเป็นระยะแล้วก็สามารถถามคุณหมอเพิ่มเติมได้เลยแต่เรื่องของการกินข้าวจานเดียวกันจูบกันอะไรอย่างนี้มันไม่ได้มีปัญหาค่ะแต่ว่าเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงได้พวกลงเลือดอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ
อืม
รักคืออะไร